ขอบคุณกับงานที่ไม่คิดว่า Mercedes-Benz ประเทศไทยจะทำแบบนี้
มันคงไม่มีใครกล้าที่จะขับรถหรูขนาดนี้เข้าไปในป่า
ถ้าจะว่าไปคือคำว่าเบนซ์เนาะมันเหมือนเราต้องไปขับแบบ ไม่ได้สมบุกสมบันมาก แต่ว่าอันนี้มันก็สมบุกสมบันแต่ไม่ได้มาก แต่มันก็ไม่น้อย มันก็เลยมีความพอดี
วันนี้พอเราได้มาลองจริงๆแล้วก็เราไม่ผิดหวังจริงๆว่ารถเบนซ์เนี่ยสามารถทำได้ขนาดนี้เลย
พิสูจน์แล้วว่ามันเป็นเรื่องปกตินะครับว่าเบนซ์รถหรูขนาดนี้มันทำได้ทุกสถานการณ์
คือกล้องเนี่ยเขามีกล้องใต้ท้องรถด้วยซึ่งตัวนี้สำคัญมากบางทีแบบมันมีมุมอับอย่างเงี้ยเราก็สามารถเห็นในมุมนั้นๆได้ทำให้ปลอดภัยมากขึ้นครับ
เราได้ใช้ประโยชน์จากฟังก์ชันในรถเบนซ์เนี่ยมากขึ้นมีประโยชน์มากขึ้นเพราะว่าในบางอย่างเนี่ยปกติเราก็ไม่ได้ใช้ด้วยซ้ำแล้วพอวันนี้เราได้มาลองใช้ได้มีการแนะนำให้ใช้อย่างถูกวิธีแล้วก็ได้นำไปใช้อย่างเต็มที่
อยากจะพูดว่าประสบการณ์แบบนี้มันไม่ได้หาได้ง่ายๆก็ถ้ามีโอกาสก็อยากจะให้ทุกคนลองมาใช้ประสบการณ์แบบนี้ด้วยกัน
ทุก station ก็คือมีการดูแลตลอดอย่างใกล้ชิดแล้วก็มีการแนะนำทั้งแบบวิธีการขับรถทั้งการดูทางดูกล้องดูเส้นทางอย่างเงี้ยค่ะก็คือโอเคมากแล้วก็สภาพแวดล้อมคนที่มาก็คือน่ารักมาก
ขอบคุณเป็นประเทศไทยแล้วที่จัดงานดีๆแบบนี้ให้กับลูกค้า แล้วก็มันก็จะเลือกรถได้ง่ายขึ้นสำหรับคันต่อไปค่ะ